โพด ไฮ่ละ 200 พี่น้อง มีอยู่ไส มีอยู่นี่ครับ พุ้นน่ะ ข้าวโพด มีแต่ต้นงามๆ ท่วมหัวนี่พี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอด ต้องชมแล้วครับงานนี้ นี่ครับพี่น้อง ไฮ่ละ 200 ครับ บ่แม่นว่าแต่ต้นข้าวโพดเด้พี่น้อง พุ้นนะครับ เบิ่งหญ้าพร้อมพี่น้องพุ้น หญ้าธรรมชาติเพียงหัวเข่าครับพุ้น เพียงหัวเข่าแล้วครับ ท่วมฮอดขาพุ้นน่ะพี่น้องพุ้น นี่ก็ลูกชายเจ้าของเพิ่นครับ นี่กำลังไถนาพื้นที่ หว่านข้าวหว่านน้ำครับพุ้นน่ะ อันนี้ก็คือเป็นหญ้าธรรมชาตินี่ก็ต้องได้มาตัดเอาพี่น้องพุ้นน่ะ เพิ่นบอกว่า เอาต้นข้าวโพดแล้วก็อย่าลืมเอาหญ้านำเด้อพี่น้อง ครับ มีหลายมุมพี่น้อง พี่น้องว่าคุ้มค่าครับบ่ครับพุ้นน่ะ แต่ว่าทั้งแก่ต้นไม้เพิ่นตัดลงไปสองซาเล้งแล้วครับ ยังไฮ่นี่อีกพี่น้องเด้อพุ้นน่ะ ยังเต็มไฮ่อยู่ครับพุ้นน่ะ ทั้งหญ้าเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ย คุ้มค่าหลายครับ คุ้มค่าหลาย พุ้นนะครับ ต้นข้าวโพด ลางอันนะครับ บางต้นเพิ่นนะครับนี่ ลางต้นก็บ่เป็นฝัก เพิ่นก็บอกตัดเอาครับ ลางฝัก โอ้ ลางต้นมันก็เป็นฝักครับ เป็นฝักแบบบ่ตึงนะครับ สารอาหารกับโปรตีนก็อยู่หั่นเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ พุ้นนะครับ 200 มีที่ไหน มีที่นี่ครับ โอ้โห นะครับ พร้อมกับหญ้าเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ หญ้าสวยๆ ครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หญ้างามไปยังครับ จักหน่อยเพิ่นก็สิเก็บครับนี่ แต่ว่าป่าที่แรกผมถ่ายเบิ่งเพิ่นเก็บแล้วครับ พุ้นน่ะพี่น้องดู ออนซอนครับบ่ครับ พุ้น พุ้นน่ะครับ 200 คุ้มค่ามากครับ สองไฮ่นี่ 400 พี่น้อง โอ้ย สุดยอด สุดยอดครับ ถ้ามีหม่องจังซี่นะพี่น้อง ผมว่าคุ้มค่าเด้ เพราะว่านะครับ เดี๋ยวเอาเบิ่งต้นข้าวโพดครับ เนี่ย สำหรับงัวผมนะพี่น้องจ้ะ เนี่ยครับ วิตามินครับ อาหาร ทาสารอาหารอยู่จังซี่พี่น้อง มันบ่ตึงดอกพี่น้องจ้ะ กับต้นน้ำต้นน้ำใบนะครับ สารอาหารเขาหลายที่พี่ครับ ต้นข้าวโพดนี่ครับพี่น้อง รุ่นแบบนี้นะครับ แบบนี้สำหรับงัวผมนะครับ พี่น้อง บ่ต้องบดเลยพี่น้องเนี่ยครับ เบิ่งหญ้า บุ้ย อ่อนซ้อนหญ้าครับพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อ่อนซ้อนหญ้าครับ อ่อนซ้อนหญ้า พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดนะครับ ถ้าชมแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมเก็บภาพมาฝากซื่อๆ ดอกพี่น้อง ในละไฮ่ละ 200 นะพุ้นน่ะ จนสุดสายตาพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณหลายๆ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ